ครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับการถ่ายรูปทริปถ่ายรูปสั้นๆของเราอีกแล้วนะครับ ก็ ถือว่าสนุกสนานครับเราถ่ายกันแล้วเซตหนึ่งตอนแรกไปถ่ายที่ต้นสนมา ก็สนุกสนานดีครับ ถือว่าได้ภาพที่ดีพอสมควรเลยกับเลนส์ที่เราใช้กันนะครับ วันนี้เราก็ใช้กันสนุกสนานครับ มีกล้องกันมาเยอะแยะเลยครับตาตากล้องก็มีอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเหมือนกันอ่าอ่าอ่า วันนี้ได้นางแบบเป็นคนนี้ครับกำลังนั่งแต่งหน้าอยู่ ก็ให้พักเบรกแต่งหน้านิดนึงครับ ร่าเริงมากคนนี้ต้องยอมรับเป็นนางแบบที่น่าร่าเริงมากครับเอ่อน้องการ์ตูนนั่นเองนะครับ ตอนนี้เรามาถ่ายกันในมทสครับ เดินตะลอน ถ่ายกันในแถวๆเอ่อส่วนกิจการนักศึกษาครับผม ภาพที่ได้ก็เดี๋ยวรอดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวในช่วงนี้เดี๋ยวจะลองคือระหว่างที่รอ รอพักสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าวันนี้เราเอาอุปกรณ์อะไรกันมาบ้าง มากินเกรียนให้ดูแล้วกันว่าเราทำอะไรกันบ้างครับแล้วภาพที่ได้มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เอาจากตัวแรกแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นกล้องครับ body สี่ห้าศูนย์ ดี ครับ เป็นกล้องคู่กายผมเองนะครับ ใช้มาสามปีแล้วครับ ถือว่าถือว่าถูกใจมาก สีถูกใจ เซ็ตเองถูกใจหมดแฟลชนะครับ เป็น Canon Speedlight สี่สามศูนย์ อี เอ็กซ์ นะครับ อี เอ็กซ์ ทู นะครับ Speedlight ถือว่าได้แสงพอใช้ได้ครับ ทำงานได้ดีพร้อมกับเลนส์เลนส์ตัวนี้ก็ เจ็ดสิบสองร้อย ครับ ของคุณมีน เอฟ สี่ แอล โฟกัสเร็ว คมกริบครับ คมกริบถือว่าเป็นเลนส์ที่ถ่าย portrait ได้ดีมากตัวหนึ่งเลนส์ตัวนี้นะครับพร้อมฮูด ข้างในกำมะหยี่อย่างดีนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าตัวที่สองเราใช้อะไรกันดีกว่านะครับผม หนักมาก แค่ตัวแรกก็หนักครับ ตัวที่สองครับ เป็นตัวนี้เป็นตัวนี้ ดี เก้าสิบ ครับ Nikon ดี เก้าสิบ ตัวที่บันทึกอยู่ก็ใช้ Nikon ดี เก้าสิบ นะครับ พร้อมกับใช้เลนส์ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด D หรือเปล่า หนึ่งจุดแปด ไม่ทราบว่า หนึ่งจุดแปด อะไรนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ ใช้อยู่ นี่ก็เป็น สิบแปด ร้อยห้า ครับ ได้ภาพที่ค่อนข้างดีเป็นเลนส์คิดติดมาที่ค่อนข้างดีเลยจริงๆต้องยอมรับว่าใช้คมมากครับ เก็บวายได้เยอะคม ทำงานได้สะดวกสบายครับ ครบวงจร อีกตัวหนึ่งตัวนี้ครับ กล้องอีกตัวที่ใช้บันทึกครับ ก็เป็น Canon สี่สิบ ดี ครับ อาจจะเก่าสักหน่อยทำงานได้ดีมาก Speed Shutter ใช้ได้ครับ พร้อมกับใช้เลนส์ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด ตัวเบาครับ เลนส์ตัวนี้ ผมว่ามันสมราคา เป็นกล้องที่ทุกคนควรจะต้องมีครับ ใครใช้นิคอนนี่ควร เอ้ย ใครมี Canon นะครับ ควรจะต้องมีตัวนี้นะครับ ผมว่า เดี๋ยวรอเดี๋ยวกับอุปกรณ์แบบนี้เราได้ภาพแบบไหน อ๋อ ลืมลืมครับ มันมีแฟลชอีกตัวหนึ่ง ลืมครับแฟลชแฟลชอีกตัวหนึ่งนี่เป็นแฟลช manual ครับ ไม่ทราบอ่านว่าอะไรครับยังจุยังโนอะไรสักอย่าง นะครับใครที่เคยเห็นแฟลชตัวนี้แฟลชตัวนี้ผมชอบนะผมว่ามันเวลามันใช้งานแบบ manual นี่มันแบบ มันหมุนหมุนเอาอะมันหมุนหมุนเพิ่มกำลังแฟลชเอาอะไรอาจจะแบบใช้ ที ที แอล ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่แต่แบบ manual ถือว่าทำงานได้ดีมากนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูว่าภาพที่ออกมาจะเป็นยังไงนี่เราคือมีหลายคนสอบถามว่าผมใช้กล้องอะไรใช้เลนส์อะไรนะครับก็เนี่ยครับเท่าที่เห็นก็คือทั้งหมดเนี่ยแหละครับที่ที่ผมใช้มาตลอดเนี่ยครับผมใช้มาทุกอันนะครับทั้งหมดเนี่ย เยอะแยะครับหนักมากเหมือนกันได้ภาพก็ นะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายเก่งหรอกครับเลนส์ก็ยืมๆเขามาใช้ <laughs> โอเคนะครับก็จบกันช่วงนี้แล้วกันเดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มถ่ายรูปจริงๆแล้วนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวช่วงต่อไปพอดีว่าลืมแนะนำอีกอุปกรณ์ที่เรา ที่เราใช้กันด้วยนะครับคือมันก็สำคัญเหมือนกันนะก็คือ reflect reflect แต่ว่า reflect ของเราคืออะไรเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ มันคือแผ่นโฟมแผ่นหนึ่งขนาดประมาณ เมตรคูณเมตรครับแผ่นโฟมขนาดประมาณเมตรคูณเมตรนะครับก็เราก็ไปเก็บได้มาจาก ข้างๆอาคารนะครับถือว่าทำงานได้ดีนะผมว่าผมชอบที่แสงมันค่อนข้าง soft มัน soft จาก แฟลชอีกทีหนึ่งแฟลชมันก็จะเป็นมี softbox ใช่ไหมครับผมว่าแผ่นโฟมนี่ทำได้มัน soft แบบนิ่มๆนุ่มๆของมันได้ทำหน้าที่ได้ดีนะครับแล้วก็จะมีเลนส์ตัวนึงครับลืมให้ดูเลนส์อีกตัวหนึ่งลืมให้ดูครับนี่นี่นี่ เป็นเลนส์นิกอนนะครับ เลนส์นิกอน เอ่อออกแนวมือหมุนนะครับเอ่อ ยี่สิบแปด แปดสิบ ยี่สิบแปด แปดสิบนะครับ ทำงานได้ดีใส่กิ้งเลยครับใส่กิ้งเลยครับใช้กับ ดี เก้าสิบ นี่ถือถือว่าดีมากเพราะมันเป็นเลนส์มือหมุนเนี่ยมันจะไม่มีมอเตอร์ แต่พอเอาไปใส่ ดี เก้าสิบ ซึ่งมีมอเตอร์ในตัวช่วยโฟกัสอยู่แล้วก็ทำงานได้ดีมากตัวนี้แนะนำครับถือว่า bokeh สวยเนียนสวยครับ เหลืออย่างหนึ่งเราเราต้องไปแนะนำนางแบบของเราของทริปนี้เราลืมไม่ได้ต้องขอบคุณไม่ได้ครับต้องขอบคุณเขาครับที่มาให้เราได้กดชัตเตอร์วันนี้ครับตามมาครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่แหละครับคือนางแบบของเราน้องการ์ตูนนะครับผมอ่าน้องปีสอง นะครับ
เรียนวิศวะค่ะ
วิศวะปีสองนะครับก็ เป็นคนร่าเริงมากดูจากไซส์ครับต่างกันมากกับผม <laughs> ตากล้องตัวเตี้ยไปเลยทีเดียวเออเออ น้องการ์ตูนนี้ได้ ดีกรี Miss Popular เฮ้ยไม่ใช่ Freshie Popular เมื่อปีที่แล้วนะครับเออวันนี้ก็มาถ่าย
เฟรชชี่ป๊อปปูล่า
รูปกันสนุกสนานมากน้องการ์ตูนโพสท่าอย่างกับนางแบบ เดี๋ยวให้ดูภาพนะครับว่าสุดยอดเป็นยังไงด้วยความร่าเริงนี้ภาพก็จะได้สไตล์สไตล์หนึ่งวันนี้ออกมาเป็นแฟชั่นร่าเริงยังไงก็ไม่รู้นะครับ
ตอนเราบอกเซ็กซี่ไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกเราคุยว่าจะเป็นเซ็กซี่แต่ไปมาแล้วรู้สึกเอ๊ะก็เซ็กซี่นะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันต่อแล้วตากล้องอีกคนนึงเรามาละมีอะไรมาแล้ว ก็อย่าอย่าไปเจอมันแล้วกันโอเค ก็ใกล้ถึงช่วงสุดท้ายของการถ่ายรูปของทริปนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ อืม ตอนนี้เราจะถึงจุดสุดท้ายของเราที่เราจะต้องไปเก็บให้ได้นะครับ คือตรงนู้นบริเวณไกลๆทางนู้นนะครับ ที่จะมีรั้วเป็นทางกั้นเลนสีแดงฝั่งนู้นนะครับ ก็เดี๋ยวตามมาแล้วกันตามมาแล้วกันนะครับ ตอนนี้ เหนื่อยมากใช้ได้ เหนื่อยใช้พลังงานค่อนข้างเยอะครับ แต่สนุกมากสนุกมากยอมรับว่าสนุกมากเพราะว่าน้องเขา เก่งนะครับ โพสท่าได้สุดยอด ต้องยอมรับว่าคนนี้โพสท่าได้แบบ โดยที่เราไม่ต้องเซตท่าเลยน้องจะคิดให้เราตลอด แต่เป็นคนที่เล่นสนุกสนานครับ เดี๋ยวไปดูตรงที่นั้นอีกที่หนึ่งที่หนึ่งตรงนั้น โอ้โห อะไรเนี่ย เราเดินมากันค่อนข้างไกล เราเดินมาไกลมากเหมือนกันครับ ถึงจุดหมายเขาที่เราต้องภารกิจสุดท้ายตรงจุดนี้นะครับ เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับ ทางแยกเข้าบรรณสาร หรือว่าเรียนรวมสองนั่นเองครับ ก็เนี่ยครับ เราต้องถ่ายตรงนี้ตรงนี้ สวยงามมาก นี่น้องการ์ตูนกำลังทำหน้าที่ของเขาได้ดีมาก ใช้กล้องอีกตัวนึงถ่ายก็ได้มึงให้โดถ่าย เราภาวนาให้เขาเลี้ยว ผิดคาดหมดทุกอย่าง
เออว่าห้าแยก
เออ
ครับก็อันนี้เป็นกล้องวิดีโอที่ ถ่ายวิดีโอกล้องที่ไว้ถ่ายวิดีโอสำหรับทริปนี้ก็ที่ผ่านๆมานะครับ ก็ใช้ ดี เก้าสิบ แล้วก็ เลนส์ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ดี ตอนนี้ก็ เย็นๆแล้ว แต่ตอนนี้ก็เดี๋ยว ไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำกันนะครับ ครับ
สุดท้ายแล้วครับก็สิ้นสุดทริปนี้ของเรานะครับ สนุกสนานมาก วันนี้ก็หมดแรงเราเริ่มทริปกันตั้งแต่นัดกันบ่ายสองครับ ตอนนี้ประมาณเวลาห้าโมงครึ่งได้ ห้าโมงครึ่งครับก็แสงก็หมดแล้ว แสงนิ่มๆอุ่นๆก็หมดแล้ว วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องการ์ตูนมากๆ นี่ครับ นางแบบ
ไม่เป็นไร
สุดยอด สนุกสนานครับสนุกไหมเป็นไงบ้าง
สนุก ร้อนเหนื่อย
<laughs> อยากพักแล้ว ก็สนุกสนานมากครับวันนี้ก็ขอบคุณน้องการ์ตูนมาก แล้วก็ เดี๋ยวคงติดตามด้วย ภาพ กันต่อไปนะครับ ว่าภาพเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ งั้นก็ลาตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ ตอนที่ตอนที่นี่แล้วกันนะครับ ทางแยกเข้า เรียนรวมทางมอเตอร์สารนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ต้องเดินกลับไปไกล เราจอดรถกันอยู่ที่ ที่ตรวจกิจนะครับ ต้องเดินจากตรงนี้ไป ค่อนข้างไกล